อุ้ย
มันยังไม่ถึงเลยนะ
เฮ้ยเราทำไมไม่
นั่นน่ะดิ
ไปเรื่อยๆไงเจ๊
ทำไม
ตากูมาฉลาดจังวะ
ก็เจ๊นำมา
เอองั้นลองดูที่มันมีไหมทาง มันอะไรวะมันไม่ใช่แล้วน่าจะเป็นชะนีว่ะ
อืม รอด้วยรอด้วย
เนี่ยแต้น่าจะเป็นชะนีเนี่ยน้องบอมเนี่ย
นี่สุกยังเหรอ
มันต้องเอามาตกแต่มันน่าจะแก่แล้วนะดูปิงมันเนี่ย เนี่ยมันน่าจะ
อ้าวยิ้มหน่อย
ปิงมันใหญ่แล้ว
ไม่ไหวแล้วเป้
นี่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 เก็บข้างล่าง
เป้ยิ้มไม่ไหวแล้วร้อน
นี่โอ้โหนี่เก็บเลย
โอ้ย เหมือนมันแกล้งเลยอ่ะ
อ่าไหนไหนมายืนเข้าเฟรมกับเงาะหน่อยโอเค
ให้น้องเนมยืนนี่น้องเนมเดินลงมาแล้ว
อืม อ่าโอเค ไป
เด็ก
ผ่านหนึ่งคน
คนสวนแท้ๆเลยพวกเราเนี่ย
อืม
ร้อนไม่ไหว
ร้อนไม่ไหว ร้อนไม่ไหวจริงๆพี่
ทำไมไม่บอกหนังสือติดแอร์ในสวนจะได้เย็นหน่อย
ใช่ไหมเนี่ยเต้บอกได้แต่น้องมุ้ยบอกเดี๋ยวมันโดน กำลังมองค้อนอยู่
อืม โอ้ทุเรียน
บุฟเฟ่จะบุฟเฟ่
ไอเนี่ยลูกนี้สุกแล้วนะเนี่ย
ปีหน้ามานะ ยังแต่น้ำมุ้ยว่าแก่แล้วนะ
เราจะกินปีนี้เนี่ย ที่กินปีนี้เขาบอกปีหน้ามา ปีหน้าแปะก็บอกเหมือนเดิม เออเหมือนเดิมมาเรามาไม่ตรง
เขาให้เราเก็บแต่ง้ออย่างเดียวก็จะเป็นลมละ
เงาะกูมึงเอาเงาะกูไม่ได้จะเอาทุเรียนกูอีก
นี่ถ้าร้อนก็เดี๋ยวเราถอนต้นแล้วไปเก็บอยู่ตรงนู้น
ต้นนั้นน่าจะหมอนทองเนี่ยเต้ในทุเรียนเวลาจะแก่ก็ดูเนี่ยเนี่ยน้ำมุ้ยว่ามันแก่แล้ว
พี่เจ้ของชอบพี่เจ้
เขาบอกว่าเขาดูปิงบวมอะแต่ปิงมันบวมแล้วนะ
ใช่ นี่ไงมันจะหลุดได้เห็นไหม
มันมันใหญ่แล้วนะ
อืม
อย่าดูใหญ่น้องเมย์เห็นไหมเต้เห็นไหม
เนี่ยปิงบวมแล้วก็เริ่ม
อ๋ออันอันนี้เหรอ
น้องเมย์วางใจหัวเหรออืม
เปื่อยแล้ว อ่ะอันนั้นก็ได้เนี่ยปิงบวมแล้วเนี่ย
อืม
ร่อนนะเนื้อแห้ง
อืม
ลองดมดิหอมยัง
ไม่ได้หรอก
พี่เดียวหมวกไหมอ่ะ
มันเนี่ยมันแก่แล้วเนี่ย
ไปแล้วลูกไม่ไหวแล้ว
อ้าวร้อนเหรอปาโต้เข้ากล้องหน่อยแล้วยิ้มหน่อย
อืม
แทมทามเอาคุณแม่ไปด้วย เออ อ่า พอแล้ว
ออกช่องไหนครับเนี่ย
ไม่มีครับช่องสาม
พี่สาวว่าพี่สาวโปรโมทครับพี่ผมโสด
อ่ะตะกี้ยังทำหน้าบึ้งอยู่เลยโอ้โหพอเขาว้าว
พี่ผมโสด <laughs> นั่นเรียบร้อย
เออน่าดูดิเห็นไหมพี่เต้อะ
อืม อืมอันนี้แกล้งแกล้ง แกล้งเลื่อนนะ มีคลองด้วยนะ
อันนี้แหละมันยังไม่แก่หรอกตรงนี้มันยังไม่
อืม ใช่ไหมเงาะอ่ะ
ใช่
ระวังหล่นไปหัว
อืม
นั่นน่ะเดี๋ยวมัน
แห้งแบบเม็ดร่อนเลยอ่ะ
อืม
กลับบ้านมาแล้ว
อื้อหือ
เอาเชือกไว้เลยเดี๋ยว
เออมันเยอะว่ามัน
กิ่งเดี๋ยวล้ม
อันนี้ก็ยังยังยังไม่จัด
โอ้โห
ฝั่งนู้นเขาก็มีนั่นน่ะฝั่งนู้นมีแต่หมอนทอง
มีไปแอบอยู่ข้างบนอีกลูก
เออ
สวนถึงไหนเนี่ยครับน้ำมือเข้าไปข้างในเหรอ
อืม
ไม่นู่นนู่น
ไปนู่นเหรอมีกี่ไร่ครับ
อ่า ตรงนี้มีเจ็ดตรงนู้นมีแปดสิบ
อ๋อข้ามมา
ต้นเล็ก
ยังยัง ช่องนี้ทำไมถ่ายทำยาวยังอ่ะ
นี่เดี๋ยวเผื่อใครนินทาเราจะได้ไปแบล็กเมย์ได้
อยู่นี่อ่ะ ได้หรอนะ เล็กอ่ะ
อร่อยไหมแกะให้ลูกหนึ่งดิมือไม่ว่าง
นี่กระแป๋งมันอยู่ตรงนั้นนะพี่มานี่
นี่ไงเอา
อ่าฮะ
ลูกเล็กๆก็อร่อยอ้าวของกันนี่มาแล้วนี่หว่า
จะให้เอ้ยมันจะได้ ทำไมช่วยกัน
โตให้โตกินเงาไหมลูก
จัดมา
รีวิว
เห็นก็ใส่ถุงแล้วเราก็หิ้วขึ้นรถเลยไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมันใช่เลยเงาะแห้งจัง
สองคนนี้วางแผนมา
งั้นขอถ่ายหน่อยดิ
เบื่อหลานกูจะ
อ๋อนี่นี่
อืม
วางแผนมาเลย
นี่อ่ะอ่ะ
โอเคครับไปได้คนยกของ
ใช่ครับผมคนยกของ
โตกินเงาได้ไหมลูก
คนละกระแป๋งไง
อื้อหือ
เดี๋ยวกันดาหายไปไหนเนี่ย
นี่ไงกำลังมาอยู่ นี่ทั้งพวงเลยไม่ต้องเด็ดแล้ว
อยู่เดี๋ยว ไปปะโต้ไปข้างในดีกว่ามันเริ่มร้อนแล้วลูก
แลบลิ้นยาวเลย อืม
ยุง
เดี๋ยวป่วยประตูไปเถอะ
ตายดีกว่าโต
อืม เอา
เอาเลยทำเลย เอาเลยทำเลยกันดาทำเลยนำไปทำรีวิว
ยืดไม่ได้ ยืดไม่ได้
ฮะ อันไหนมาเนี่ย
ถาม
อืม
เพิ่มให้
โชเฟอร์เปล่าจะเอา
เฮ้ย
เอ๊ะต้นนี้ขายโลอะไรอ่ะ
สาม
มัดมัดพวงอ่ะ ตะกี้นี้พวกหมีก็มาเก็บไปแล้วไง
แม่เอากรรไกรมาป่ะ
ช่วยเปิดเงาะให้หน่อยสิมือไม่ว่าง ขอความช่วยเหลือนิดนึง เปิดให้หน่อย แกะแล้วแกะแล้วเปิดเลย ขอบคุณครับ อ้าว ทำไมไปอยู่นั่นล่ะ
อ้าวหัวมัน
โถ่เอ้ย อืม
เหมือนไม่โดนเอา พริกเน่ามา
อ๋อมันคือหาง
อืม
เขาเก็บพวงพวงเมื่อกี้เก็บไปแล้วไง
ทำไมเรามาเก็บที่เจ็ดไร่เราไม่ไปเก็บที่เจ็ดสิบไร่
ไปใช่ตรงนั้นมันไม่มีเงาะมันมีแต่ทุเรียนเงาะมันอยู่ที่เดียวนี่
อ๋อ
อ๋อก็มีแค่นี้เหรอคะพ่อหมู
เอาแล้วเล็กนี่ด้วยสะเดา
จะเอาไปทำอะไรวะ
จิ้มพริก
เอาน้ำปลาหวานไง
โอ้กินไม่เป็น
โอ้จบเลย อันนี้ต้นอะไรเนี่ยเงาะเหมือนกันปะ
ใช่
อะไรครับ
ยอ
ฮะ
ใช่
ใบยอเหรอครับ
อืมไม่ใช่ใบยออะไรนี่ใช่
ไม่ใช่ม้า อุ้ย
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
อุ้ยหลุด
เอาไปนี่กินไหม
อืม อืมหลุดอีกแล้ว อืม อืม
เต้ถ่ายรูปให้หน่อย
อืม
ถ่ายรูปให้หน่อยอุ้ยน่ารักชะ
เดี๋ยวปั๊บกำลังทำ
โอ้ย
อะไรนะเปิดเปิดช่องอะไรนะ
นี่ให้น้าเล็กถ่ายเนี่ยน้าเล็กว่างอยู่
เป็นยูทูบเบอร์ นาเล็กถ่ายรูปหนูกับเงาะให้หน่อย
อืม อืม
เอาเงาะเยอะๆ
เดี๋ยวฉันหาเงาะก่อน
อืม
อุ้ยนี่อันนี้อ้วนใหญ่เลยนี่
เอาเลยเอาไหมเอามือ
อืม
ไหนเงาะเยอะๆมาตรงไหน นู่นนู่นนู่นตรงนู้นไปยกไปยกตรงนู้นไปยกตรงนู้น เห็นไหมเห็นไหม
นี่เงาะสดๆพร้อมกินเนี่ยว้าว เฮ้ยอืม อืม
อะไรแล้วนะ
อะไรแคะยัง
แค่หลายแค่นะ
อ่ะเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันมองไม่เห็น
ขอบคุณค่ะ
มันมองไม่เห็นเรื่องของเรื่อง โอ้ยโอ้โหดูเต้ดิดูเต้ทำดิ เต้มันทำดิ
พี่เต้แบบกินสดๆจากต้นเลยอ่ะ
อืม
ร้อนไม่ไหวหาที่ร่มก่อน
เฮ้ยเราพักก่อนไงพักแล้วเราออกมาใหม่
อ่ะไปพอเราเก็บได้ทีนี้
อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่เสร็จแล้ว
เราโพสต์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม อะไรอ่ะ
แมลง
ไปพอแค่นี้ละ เงาะเรา ว้า น่ากินไว้ พอละเกียร์ถ่าย